แซ่ซะก่อน
ของแม่มันนานเกินนะกัน
ตั้งใจฟังดีๆวันนี้ เอาจริงแล้วนะ ห้ามหัวได้ล่ะ เห็นหน้าก็อดหัวบ่ได้อีก <coughs> จึงได้ก็เอาจริงบ่ได้ดอกข่อย ไม่มันบังบ่ ซ้ำนี่ได้ยินเนาะ <coughs> เว้าถึงเรื่องสภาวะ จิตรวม คนสิบ่เข้าใจคำว่าจิตรวม รวมเอาหยังแน่นะ ทั้งที่นั่ง สมาธิไปแล้วเนี่ยมันดิ่งเข้านี่ อันนั้นก็รวมคือกัน แต่ว่าสิรวมแนวใดรวมในสมถะ สมาธิสมถะโดยท่ายเดียวสิ คือยังคนนอนหลับ <coughs> จิตรวมอีหลีก็คือ รวมว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นหนึ่ง สัจจะนี่ เป็นมรรควันเถาะ มรรคแปดก็มารวมลงอยู่ใจนี่เห็นบ่คำว่าจิตรวม บ่จำเป็นต้องไปนั่งให้มันเบาสำบายเป็นอารมณ์เดียวนะ นี่มันรวมอยู่ตลอดถ้าหากเขามีสตินี่ มื่นตาอยู่กับจิตรวมได้ นะ ถ้าหากเขามีสติอยู่กับลมอยู่กับฐานให้มันได้ นั่นเด้ ย่างอยู่กับจิตรวมได้ มีเงิน นี่บ่ต้องจำเป็นต้องไปเฮ็ดในรูปแบบอิหยังก็ได้ ขอให้เขาเจริญสติไปเรื่อยๆเจริญฌานไปเรื่อย มีสมถะหนุน น้อยเดียวเท่านั้น นะเห็นบ่ ถ้าเข้าใจแบบเฮ็ดแบบง่ายๆแล้วมันก็ปฏิบัติไปได้ไว นี่ มันสิบ่เนิ่นช้าในการปฏิบัติ ข้ามขั้นตอน ข้ามรูปแบบ ฝ่ารูปแบบฝ่าขั้นตอนพิธีกรรมนี่ออกมา บ่ต้องไปขึ้นอุกาสะ ขอกรรมฐาน ขอขณิกะมันขอได้อยู่บ่ขอขณิกะสมาธิจังซี่ สำหรับผู้ใหม่สิขอก็บ่เป็นหยังนะบ่ได้ตำหนิเด้นี่ เว้าคือจังตำหนิ ถ้าผู้ฟังบ่เป็นก็สิว่าเฮาตำหนิ นั่น ขออุปจารสมาธิจังซี่ สิไปขอเฮ็ดหยังเฮาต้องเฮ็ดเอาเอง อัปปนาสมาธิจังซี่มันขอได้จักเทื่อบ่ล่ะบัด แต่ก่อนครูบาก็ใช้วิธีการตัวนี้คือกันเพื่อสร้างกำลังใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ขอบ่ได้คือเก่า ไปนั่งขออยู่หั่น มันก็บ่เกิดเป็นความสงบจักเทื่อ นักภาวนาในส่วนมากจะ อยากให้มันสงบ มันถึงไม่สงบสักที ภาวนาเข้าไปแล้วก็ต้องการแต่ความสงบความสุขเบาสบายเนี่ย นี่ พอมันเกิดเป็นความไม่สงบขึ้นมาก็เอาแล้วทีนี้ขี้เกียจ ฮะ เลิกทำทีนี้ สงบหรือไม่สงบเราก็รู้อาการของมันนี่การภาวนามันอยู่แค่นี้เด้ ไม่จำเป็นต้องไปรู้วาระจิตคนนู้นคนนี้ ไม่จำเป็นต้องไปรับอารมณ์คนอื่นรับรู้อารมณ์คนอื่น ไม่ต้องไปสะกดจิตคนนู้นคนนี้หรอก มันสะกดไม่ได้หรอก สะกด จิตตัวเองยังไม่ได้เลยเนี่ยเห็นไหมคำว่าสามสิบเอ็ดภพภูมิ มันจรไปจรมาอยู่ นี่ ภพน้อยภพใหญ่ เดี๋ยวก็ไปท่องเที่ยวบนสวรรค์มั่งนรกมั่ง พรหมโลกมั่งอยู่นั่นอบายภูมิทั้งสี่ นี่ ไม่จำเป็นต้องไปรักษาศีล ให้มันบริสุทธิ์ก่อนค่อยมาภาวนา นี่เราภาวนาเพื่อเข้าสู่ ความบริสุทธิ์ของศีลเรื่อยๆนี่ ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์แล้วจะภาวนาไม่ลงมาสัก อ้าวถ้าศีลบริสุทธิ์แล้วจะมานั่งภาวนาทำไมล่ะทีนี้ นั่นบางทีก็ย้อนแย้งกันอยู่ แต่เราไม่ได้ตำหนินะ ว่าใครพูดอย่างนี้พูดผิดหรือพูดถูก ครูบาไม่ได้ตำหนิ แต่การภาวนาเพื่อเข้าไปสู่ความบริสุทธิ์ของศีล นี่ถ้าเกิดว่าเรายังระวังความรู้สึกนึกคิดไม่ได้ศีลมันจะบริสุทธิ์ได้ไงทีนี้ นะ คำว่าศีลจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นภายในถ้าเป็นอธิจิตอธิศีลนี่ คำว่าอธิจิตอธิศีลมันเกิดขึ้นภายในคือความละอาย ความละอายต่อบาปทั้งในที่ลับและก็ที่แจ้งแม้แต่อยู่คนเดียวมันก็ไม่กล้าคิดชั่ว นะ อธิจิตอธิศีลมันเกิดขึ้น ตั้งแต่ระดับโสดาบันขึ้นไปถึงจะเรียกว่าอธิจิตอธิศีล แต่อธิจิตอธิศีล ชั่วครั้งชั่วคราวก็ เกิดขึ้น ก็ได้เพราะอะไรถ้าเรามีสติปุ๊บเนี่ย รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยไม่ไหลไปกับการปรุงแต่ง ในขณะปัจจุบันปุ๊บอธิจิตอธิศีลมันก็เกิดขึ้น แต่มันยังไม่ต่อเนื่องอ่ะเห็นบ่ นี่ให้เข้าใจความหมายอย่างศีลข้อที่หนึ่งปาณาติบาตเนี่ย แค่เราไม่เบียดเบียนสัตว์ทางภายนอก คือไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ประทุษร้ายทำให้เขาเดือดร้อน พิการทุพพลภาพอะไรอย่างนี้นี่ ศีลภายนอกก็ถือว่า เป็นศีลที่บริสุทธิ์ภายนอกเฉยๆมันนี่มันได้แค่ภายนอกทีนี้ แต่ภายในมันยังคิดเบียดเบียนคนอื่นอยู่นี่ เห็นไหม ยังคิดเกลียดคนนั้นชังคนนี้อยู่อาฆาตพยาบาทอยู่ภายในอย่างเงี้ย แล้วศีลข้อปาณาติบาตมันจะบริสุทธิ์ได้ไงทีนี้ นี่ยัง ครูบาคิดเบียดเบียนครูบาปูอย่างเงี้ย คิดอิจฉาริษยาพยาบาท นี่ คำว่า ศีลบริสุทธิ์ก็เกิดขึ้นไม่ได้นะเห็นไหมเพราะอะไรล่ะทีนี้เพราะครูบาก็เป็น สัตว์โลกอยู่ ยังเป็นผู้คล้องในอารมณ์อยู่ สัตตวะสัตตวะแปลว่าผู้คล้อง สัตว์โลกผู้คล้องในอารมณ์ ยังเบียดเบียนคนอื่นอยู่ทางความคิดอยู่ นะ ข้อปาณาติบาตมันก็ไม่บริสุทธิ์ ถ้าระวังความคิดได้เออโอเค อันนี้ถือว่า เป็นศีลที่บริสุทธิ์ได้ นั่นในเมื่อเราระวังภายในได้แล้วเราจะไปเบียดเบียนคนอื่นทางกายวาจาไหมล่ะทีนี้ อย่างข้อสองไม่ลักทรัพย์อย่างเงี้ย ไม่หยิบเอาของผู้อื่น โดยที่เขาไม่ได้ให้เนี่ยแม้แต่เขามองเห็นอยู่เนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้เราไปหยิบเอาก็ถือว่าผิดแล้วนะจะบอกให้ นี่ความละเอียดของศีลแต่ความรู้สึกนึกคิด ของเราเนี่ย ก็ยังอยากได้ คนนู้นของคนนู้นคนนี้อยู่ เนี่ย คิดหาวิธีการจะ อ้าว โหลโหล มอดเหรอเด้ มอดเหรอจัน <laughs> ไปเบิ่งแน่กูบ่าปู่ โอ้มาแล้วมาแล้วบ่
แต่นี่มันใช้ได้อยู่นะ
ฮะ อันนั้นใส่ได้อยู่แม่นบ่ เอาไม้มาโอ้ติดแล้ว <laughs> ตื่นมาโหลดโอ้ ว่าสิไปเอาไม้ตัวนั้นมามาเหน็บนะฮอดใส่หลังคือบางหัน หัวขวนหรือมีอัน พากันจอบหัวขวนตะข่อยเดี๋ยวมื้อเจ้านี่ก็ได้ เห็นข่อยเป็นโตตลกบ่มีอันนี่ไหม <laughs> มีเงินเราแหงจอบอยู่มีเงินก็ได้ ซ้อมเบิ่งตาหน้าข่อยได้หน้าจืดๆว่าซั่นแล้ววะ <laughs> ก็แม่นความเล่าเนาะมีกล้วยเนาะ <laughs> เออ เออ ถ้าเรายังคิด ศีลข้อสองเนาะวังหันเนาะสิอธิบายเรื่องศีลให้ฟัง จะอธิบายเรื่องศีลให้ฟังทำไงถึงจะเข้าถึงอธิจิตอธิศีลได้ ส่วนมากคนจะไม่เข้าใจเรื่องศีลทีนี้คิดว่าระวังคำพูดระวังการกระทำตัวเองได้นะถือว่ากูมีศีลบริสุทธิ์แล้วนะมันยังประมาทอยู่ นี่ ถ้ายังคิดหาวิธี จะใช้กลเล่เพทุบายเพื่ออยากได้ของคนอื่นอยู่ นี่มันก็ยังถือว่าศีลข้อสอง มันก็ยังไม่บริสุทธิ์ที่นี่เนี่ย กาเมสุมิจฉาจาราเวรบัต นี่ ภายนอกเราไม่ไปเอาแล้วผัวเขาเมียเขาลูกเขาเนี่ย แต่ภายในมันก็ยังคิด อยากได้เมียคนโน้นผัวคนนี้ลูกคนนั้นคนนี้อยู่ มันยังแสวงหาวิธีการที่จะ ไปสมสู่ทางความคิดอยู่ เนี่ยบริสุทธิ์ไหมล่ะศีลที่นี่ เพราะเราระวังความคิดของเราไม่ได้ดิ มุสาวาทเนี่ยบ้านส่อเสียดเพ้อเจ้ออยู่ภายในก็หยาบคายอยู่ภายในนั่น นี่ ภายนอกเราไม่ได้ตำหนิคนนู้นคนนี้ไม่ได้โกหกพกลม พูดส่อเสียดเพ้อเจ้อหยาบคายอยู่ภายนอกก็จริงนะแต่ภายในมันยังคิดอยู่ตลอดอยู่นะ นั่น มุสาวาทก็ไม่เกิดเป็นศีลบริสุทธิ์ขึ้นมาได้นี่ สุราเมรยะนะทีนี้ภายนอกไม่ได้กินหรอกเหล้ายาปลาปิ้ง นี่ไม่ได้เมา แต่ภายในมันเมาอะไรเลยทีนี้ ตั้งใจฟังดีๆนะวันนี้เอาจริงนะ เอาจริงวันนี้ พากันอยู่ในความสงบตั้งใจฟัง <laughs> เฮ็ดจังได๋ก็บ่คือเนาะมีเงินเนาะ <laughs> อดหัวบ่ได้คือเก่าแล้วข่อยก็ได้ <coughs> ทำท่าไปสั่นละ ยังเมาอารมณ์เด้บ้านเมาความรู้สึกนึกคิดเจ้าของไหล ไปกับกระแสการปรุงแต่งอยู่หั่นนั่น บ่เมาเครื่องดื่ม ที่มีแอลกอฮอล์แต่ว่าไปเมาอารมณ์แทนบาดนั่นเห็นอยู่บ่ คนเฮาเพิ่นบ่คิดบ่ถึงได้ว่าเจ้าของเมาอารมณ์อยู่ มันก็ยังเพลินอยู่บาดนี้ คำว่าอธิจิตอธิศีลก็เกิดขึ้นบ่ได้บาด สรุปแล้ว โหบลงมาบาดสำหรับนักปฏิบัติ หรือว่าผู้อยากสำรวมระวัง ในศีล รวบลงมาแล้วสองร้อยยี่สิบเจ็ด สามร้อยสิบเอ็ด หรือว่าศีลห้าศีลแปดศีลสิบนี่ เหลืออยู่ข้อเดียวบัด เหลืออยู่ข้อเดียวคือใจเท่านั้นเองทีนี้ ทำไงเราจะฝึกใจได้ทีนี้ นี่ ใช้ความคิดไปฝึกใจได้ไหม ฝึกได้ แต่มันก็แค่บรรเทาอาการ ให้มันทุเลาเบาบางลงเล็กๆน้อยๆแค่ชั่ว คู่ชั่วขณะ นี่ พอมันซาลงแล้วเราก็คิดอีกทีนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีหลักไม่มีฐานยึด นี่คำว่ากรรมะแปลว่าการกระทำฐานฐานที่ตั้งของการกระทำ จะเอาอะไรล่ะทีนี้เป็นที่ตั้งก็ต้องเอาลมทีนี้ ขี้เกียจก็หายใจเหมือนเดิม หลับมันก็หายใจเหมือนเดิม แม้จะทำอะไรอยู่ถ้าเราไม่ตายมันก็ยังหายใจเหมือนเดิมเห็นไหม นี่ทำยังไงล่ะทีนี้เราจะเอาลมมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์เนี่ย เมื่อก่อนเราหายใจทิ้งเปล่าๆมาหลายภพหลายชาติแล้วนี่ หายใจแบบขาดสติ นั่นมันก็กลายเป็นยาพิษเลยทีนี้ นี่ลมหายใจเนี่ยถ้าหายใจแบบขาดสติมันจะกลายเป็นยาพิษ ยาพิษเกี่ยวกับกายด้วยทางกายด้วย ยาพิษเกี่ยวกับทางใจด้วยทีนี้ อ้าวทำไง เราจะแก้อาการหรือแปลงลมหายใจของพวกเราเนี่ยให้มันเป็นธรรมะโอสถ จากยาพิษเป็นยาแก้โรคทางกายทางจิตของเรานี่บาน นี่ ก็ง่ายๆทีนี้ ง่ายๆยังไงไม่ได้แบกได้หาม ไม่ต้องไปจุดเทียน ไม่ต้องไปจุดธูป ไม่ต้องไปหาดอกไม้มาก็ได้นี่วิธีการ นั่น ก็แค่เอาความรู้สึก หรือสตินี่สมมุติขึ้นมาว่าสติก็ได้ ที่จริงแล้วมันก็ จิตนี่แหละคำว่าสติ ก็มาผูกไว้กับลมทีนี้นี่ แปลงจากยาพิษให้เป็นธรรมะโอสถเป็น ยารักษาโรคของกายกับจิตทีนี้นั่น ทั้งๆที่มันมีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนี่ ยาตัวนี้มันมีอยู่ทุกคนแต่เราใช้ผิดประเภท นะ เหมือนเราฝึกควายเนี่ยฝึกควายไถนาเนี่ยเราจะทำยังไง จะเอาไถไปวางไว้บ่ แล้วให้ควายมันมามุดไถ เอาแอกใส่คอเอาเองหรือยังไง แล้วให้มันลากไถไปเองอย่างนั้นมันก็ไม่ได้เนาะไม่เงินเนาะ โอ้ลมแห้งแค่บ้าน นี่ ทำยังไงล่ะทีนี้ เราก็ต้องรู้จัก รู้จักวิธีการก่อน ฮะ คันสิเว้าเป็นภาษาไทยมันก็บอกปันใดตัวนี้ นี่จูงควายมาบ้านนี่ นี่ เอาควายมันมายืนไว้แล้วค่ะ เฮ็ดให้มันลึงซะก่อนอย่าพึ่งให้มันลึงคาดลึงไถ ให้มันลึงกับเจ้าของซะก่อน นี่ เอามือลูบหัวลูบงอนมันซะก่อน ถ้าหินหลายก็เอาขี้ตมมาทางอนให้มัน หินจังบ่จ่อมัน เกาน้ำดากน้ำก้นมันหางเงื้องเกิงเด้งขึ้นบาน นี่ ถ้ามันลึงกับเฮาแล้วบานก็ เอาแอกใส่เอาคาดไทยเอาใส่เอาไถใส่ท่านตัวบานนี่ นี่ ฝึกให้มันย่างน้ำหองสันตัวบานนี่ เห็นอยู่บ่บาน นี่การฝึก สติ การเจริญสติอานาปานสติสมาธิคือกันเขาก็ต้องเอาลมเป็นหลักนะเขาต้องรู้วิถีจิตของเจ้าของซะก่อน นี่ รู้อาการของจิตของตัวเองก่อน ว่าจริตนิสัยของตัวเองเป็นยังไงทีนี้ มันชอบไหลไปทางไหน นี่จริตสามมีอะไรมั่งล่ะราคะโทสะ โลภะอย่างเงี้ย ถ้าคนโลภก็ต้องหมั่นให้ทานบ่อยๆเนี่ยเพื่อเสริมกำลังยกภูมิจิตภายนอกนี่ ถ้าคนราคะจริตก็ เกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้าม นี่มันก็จะมีเทคนิคของมันต่อไปมันจะมีเทคนิคอยู่ นี่ถ้าความคิดเรื่องกามราคะผุดขึ้นมาแล้วก็เป็นฝ่ายดูมันแต่ถ้าทนอยู่กับลมไม่ได้ เราก็เอายาบรรเทาอาการตัวนี้มาใช้ก่อน คือการพิจารณากาย นี่มันก็ใช้ได้อยู่ สำหรับผู้ฝึกใหม่ที่ไม่มีกำลังพอที่จะไปต้านทาน มโนภาพ ตัวนี้ ก็ต้องเอาสัญญามาแก้สัญญาก่อน นี่สัญญาคือเราระลึกขึ้นมาเลย เรา ชอบผู้หญิงอย่างเงี้ยสมมุติว่าผู้ชายเนี่ย ก็ถอดเสื้อผ้ามันออก ผ่าดูเลยทีนี้ สำหรับคนที่ผ่าได้นะ คนที่ผ่าไม่ได้ก็อาจจะถอดเสื้อผ้ามันเฉยๆก็ได้ มันก็สุ่มเสี่ยงอยู่ตัวนี้นี่แต่มันก็เป็น สิ่งที่จะพอบรรเทาอาการกามราคะได้พอจิตมันสงบปุ๊บ เราก็กลับเข้าลมทีนี้ ผู้สาวผู้งามๆนี่เป็นแนวไหนถอดเสื้อผ้ามันออกเบิ้ง นี่ พาท้องมันออกมาบัดเอาความรู้สึกนี่คิด เอาความรู้สึกนี่คิด ใช้การปรุงแต่งก่อนปรุงแต่งฝ่าย เป็นไปเพื่อละเพื่อถอดถอนเบื่อหน่ายคลายกำหนัดตัวนี้ นี่ ดูตับไตไส้พุงมันก่อน ดูข้างในลำไส้มันมีอะไรมั่ง ดูว่าเวลามันตดออกมาเนี่ยผู้หญิงสวยๆมันจะตดเหม็นไหมใช้ความคิดพินิจพิจารณาก่อนก็ได้ นี่เวลามันขี้ออกมาเนี่ย กับข้าวที่เรากินเข้าไปเนี่ยอย่างอาหารสะอาดสะอาดเนี่ย นี่เอากระโถนไป ลองเอาเลย ตอนมันนั่งขี้นั่น ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ลองไว้เลย มันกินอาหารอะไรล่ะลงไปแล้วลึกขึ้นมาเลย ข้าวผัดปู อาหารสะอาดสะอาดเนี่ยพอเข้าไปถูกต้องกายเราแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงขี้ออกมามันก็ต้องเหม็นอยู่แล้ว ไม่ว่าขี้ผู้หญิงผู้ชายถ้าเราพิจารณาตัวนี้บ่อยๆมันก็ใช้ได้เหมือนกัน สำหรับตัวครูบาแล้วเนี่ยเคยฝึกตัวนี้มาก่อน นี่ พอข้อมูลตรงนี้มันมันบริบูรณ์แล้วเนี่ย เวลาจิตสงบเนี่ย อาการตัวนี้ครูบาเป็นมาแล้ว พอจิตมันสงบแล้วเนี่ยครูบาก็อาศัยการพิจารณาตัวนี้ก่อนเพื่อบรรเทาอาการโรคกามราคะ นี่ ติดเคียงครูบาปู ติดเคียงติดเคียง มาแล้วมาแล้ว โทษซับมอดบ่
มอค่ะ
บ่มอดติ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
ค่ะ
มันย่อมมี อุปสรรคอยู่แล้วไม่ว่าทำอะไรก็ตามเราอย่าเข้าไปเป็นปัญหาหรืออุปสรรคก็พอ มาละครูบาปู
เสียงบ่ทันมา
เสียงยังไม่มาอ้าวมาแล้ว นี่พูดถึงเรื่องการปรุงแต่ง การปรุงแต่งเรื่องหรืออุคหนิมิตนี่ การพิจารณามันก็ย่อมปรุงแต่งอยู่แล้วแต่เป็นการปรุงแต่งฝ่ายกุศล เพื่อละออกจากกามนี่ พอ สัญญาตัวนี้มันบริบูรณ์ขึ้นมาเนี่ยเวลาจิตเราสงบลงไปเนี่ย มันจะแสดงกฎไตรลักษณ์ให้เราเห็นกฎไตรลักษณ์อะไรสิ่งที่เราพิจารณาอยู่ทุกวันเนี่ย ตั้งแต่ ครูบาเริ่มพิจารณาคือเอาผู้สาวมา คนที่ครูบาชอบนี่แหละ ตอนสมัยบวชนะ พรรษาหนึ่งพรรษาสองเนี่ยครูบาจะพิจารณาตัวนี้อยู่เรื่อยๆใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันในการพิจารณาตัวนี้